ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะที่พระเจ้าได้ทรงประทานชีวิตให้กับเราคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่ง ให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ หก พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและฐานพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ กาลาเทียบทที่ ห้า ข้อที่ สิบเจ็ด ถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งพระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนัง เพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำ แต่ถ้าท่านทั้งหลายได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณ ท่านก็ไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ การงานของเนื้อหนังเห็นได้ชัดคือ การล่วงประเวณี การโสโครก การเสเพล การนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกัน การวิวาทกัน การริษยากัน การฉุนเฉียวกัน การใฝ่สูง การทุ่มเถียงกัน การแตกก๊กกัน การอิจฉากัน การเมาเหล้า การเล่นเป็นพาลเกเร และการอื่นๆ ในทำนองนี้ซึ่งข้าพเจ้าเคยเตือนพวกท่านมาก่อนว่า คนที่ประพฤติเช่นนั้นจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า สดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อที่ สี่ ถึงข้อที่ ยี่สิบสอง ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์ และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น คนทั้งหลายที่เพ่งดูพระองค์จะเบิกบาน เขาจะไม่อดสู คนยากจนคนนี้ร้องทูล และพระยาเวห์ทรงฟัง และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น ทูตของพระยาเวห์ได้ตั้งค่ายล้อมบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระยาเวห์ และช่วยกู้พวกเขา เชิญชิมดู แล้วจะเห็นว่าพระยาเวห์ประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข บรรดาวิสุทธิชนของพระองค์จงยำเกรงพระยาเวห์ เพราะผู้ที่ยำเกรงพระองค์ไม่ขาดแคลน เหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหย แต่ผู้ที่แสวงหาพระยาเวห์ไม่ขาดสิ่งดีใดๆ มาเถิด มาเถิด ลูกเอ๋ย มาฟังเรา เราจะสอนเจ้าถึงความยำเกรงพระยาเวห์ ผู้ใดปรารถนาชีวิตและอยากมีอายุยืนเพื่อจะได้เห็นสิ่งดี ก็จงระวังลิ้นของเจ้าจากความชั่ว และอย่าให้ริมฝีปากพูดล่อลวง จงหันจากความชั่วและจงทำความดี จงแสวงหาสันติภาพและจงติดตามมันไป พระเนตรของพระยาเวห์เฝ้าดูคนชอบธรรม และพระกรรณของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของเขา แต่พระพักตร์ของพระยาเวห์ตั้งต่อสู้ผู้ทำความชั่ว เพื่อจะตัดอนุสรณ์ของพวกเขาเสียจากแผ่นดินโลก เมื่อคนชอบธรรมร้องทูล พระยาเวห์ทรงสดับและทรงช่วยกู้พวกเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น พระยาเวห์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจแตกสลาย และทรงช่วยผู้สิ้นหวัง คนชอบธรรมอาจมีความทุกข์ใจหลายอย่าง แต่พระยาเวห์ทรงช่วยกู้เขาออกมาให้พ้นหมด พระองค์ทรงปกป้องกระดูกทุกชิ้นของเขา ไม่หักสักซี่เดียว ความชั่วจะสังหารคนอธรรม และบรรดาผู้ที่เกลียดชังคนชอบธรรมจะถูกลงโทษ พระยาเวห์ทรงไถ่ชีวิตผู้รับใช้ของพระองค์ ทุกคนที่เข้าลี้ภัยในพระองค์จะไม่ถูกลงโทษ เอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสองถึงข้อที่สามสิบสอง คือได้รับการสอนให้ทิ้งตัวเก่าของพวกท่านที่คู่กับการประพฤติแบบเดิม ซึ่งถูกตัณหาล่อลวงทำให้พินาศไป และให้วิญญาณและจิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่ และรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ ซึ่งได้รับการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ดังนั้นจงละทิ้งความเท็จ ให้พวกท่านแต่ละคนพูดความจริงกับเพื่อนบ้านของตน เพราะเราต่างเป็นอวัยวะของกันและกัน จะโกรธก็โกรธได้ แต่อย่าทำบาป อย่าให้ตะวันตกแล้วยังโกรธอยู่ อย่าให้โอกาสแก่มาร คนที่เคยขโมย ก็อย่าขโมยอีกต่อไป แต่จงใช้มือของตนตรากตรำทำงานที่ดีๆกว่า เพื่อจะได้มีอะไรแจกจ่ายให้คนที่มีความจำเป็น อย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลาย แต่จงกล่าวคำดีๆที่เสริมสร้าง และที่เหมาะกับความต้องการ เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน และอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย โดยพระวิญญาณนั้นท่านได้รับการประทับตราไว้สำหรับวันที่จะได้รับการไถ่ จงเอาความขมขื่น ความฉุนเฉียว ความโกรธ การทุ่มเถียง การพูดจาดูหมิ่น รวมทั้งการร้ายทุกอย่างออกไปจากพวกท่าน แต่จงมีใจกรุณา ใจสงสาร และใจให้อภัยแก่กันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ครับ
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าจงเข้มแข็งในพระเจ้านะคะก็พระคัมภีร์หลักก็คือสดุดียี่สิบสามโดยเฉพาะข้อที่สามจุดประสงค์ก็เพื่อว่าให้เรารู้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์แล้วก็เพื่อให้เรารู้ว่าพลังอำนาจฝ่ายวิญญาณที่ทำงานอยู่ในชีวิตของเรามันเป็นยังไงบ้างมันมีทั้งพลังอำนาจตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่ แม้ว่าเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนเราก็ต้องรู้ว่าตัวเก่ามันก็ไม่ยอมที่จะออกไปธรรมชาติตัวเก่าก็ยังต้องการทำงานอยู่ในตัวใหม่ธรรมชาติตัวเก่าก็พยายามที่จะเข้ามามันไม่ยอมเสียพื้นที่หรือเสียอาณาจักรของมันเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงต้องการที่จะให้เรารู้ความจริงว่าพลังอะไร พลังตัวเก่าหรือตัวใหม่พลังชีวิตเก่าหรือชีวิตใหม่อยู่ในเรา เราต้องชัดเจนนะคะเพราะว่ามันมีทั้งสองอย่างที่จะแย่งชิงกันที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของควบคุมครอบครองในชีวิตของเราถ้าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เริ่มต้นใหม่แล้วก็ถูกปกคลุมไปด้วยธรรมชาติใหม่เราก็จะมีชัยชนะเหนือตัวเก่าชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่เข้มแข็งในพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงมีเหตุผลที่จะให้เรากำจัดตัวเก่า เพื่อเราจะถูกปกคลุมด้วยชีวิตใหม่แล้วก็ตัดสินใจที่จะใช้เส้นทางชีวิตใหม่ในการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้เพื่อเราจะรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างดียอดเยี่ยม เพื่อเราจะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราว่าการที่เราตัดสินใจทิ้งชีวิตเก่าแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกดำเนินชีวิตใหม่ก็คือเรากำลังเลือกพระคุณและความรักของพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำให้เราเข้มแข็ง ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนบทบาทไหนตัวเก่าตัวใหม่มันก็ต่อสู้กันล่ำไปมันขึ้นอยู่กับการที่เราเลือกและตัดสินใจว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบไหนพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่บังคับแม้ว่าเราจะบอกว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วแต่ละวันเราต้องเลือกต้องตัดสินใจว่าเราจะดำเนินชีวิตเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังถ้อยคำและอยู่ภายใต้การปกครองการเจิมของพระเยซูคริสต์หรือไม่นี่คือพระเจ้าของเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าไม่เหมือนผีนะคะผีนี่นะมันควบคุมเรานะมันบังคับกดขี่ข่มเหงเพื่อที่จะเอาไปเป็นทาส เพื่อที่จะเอาเราไปทำบาปมันจะทำงานผ่านตัวเก่าของเรา มันจะทำงานผ่านการงานเนื้อหนัง นี่คือทำไมพระเจ้าบอกกับเราในโรมบทที่แปดข้อที่หกบอกว่าอย่าดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังเพราะว่ามารซาตานมันวางกับดักแล้วก็มันยิ้มหวานเมื่อเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตามชีวิตเก่าเป็นคริสเตียนแล้วแต่ยังเลือกการดำเนินชีวิตเก่าไม่ทิ้งตัวเก่า ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดพระคำพระเจ้าจึงบอกเราเตือนเราว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่สิ่งสารพัดเก่าๆต้องล่วงไป สิ่งสารพัดเก่าๆที่เราเคยทำมาในอดีตความคิดนิสัยอุปนิสัยพฤติกรรมต่างๆที่เป็นวิญญาณตัวเก่าความบาปการงานเนื้อหนังวิญญาณของโลก เราต้องปฏิเสธเราต้องไม่ตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตตามนิสัยเก่าชีวิตเก่าเราต้องสละเราต้องตัด ถ้าเราบอกเราเลือกพระเยซูคริสต์เราต้องทิ้งตัวเก่าและเราก็จะเข้มแข็งในพระเจ้าได้ถ้าเราไม่ทิ้งตัวเก่ายังไงก็ไม่เข้มแข็งค่ะยังไงเราก็อ่อนแอยังไงเราก็มีเรื่องเนื้อหนังทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะชนะหรือเข้มแข็งในพระเจ้าหรือเติบโตไปกับพระเจ้าได้นี่คืออุปสรรคปัญหาที่ขัดขวางไม่ให้เราเข้มแข็งในพระเจ้าไม่ให้เราเติบโตไม่ให้เราที่จะสดใหม่กับพระเจ้าขาดพลังขาดพลังชีวิต ไม่มีกำลังไม่มีเรี่ยวแรงในการที่จะทำดีไม่มีกำลังในการที่จะเชื่อฟังพระเจ้าไม่มีสันติสุขเพราะฉะนั้นเราดูชีวิตของกษัตริย์ดาวิด กษัตริย์ดาวิดเจอการทดลองในสดุดีบทที่ยี่สิบสามเมื่อเขาร้อนรนรักพระเจ้าคนที่รักพระเจ้า ก็ขอให้นะฮะเราร้อนรนต่อไป ก็ขอให้เราตัดสินใจเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าต่อไปไม่ต้องท้อไม่ต้องถอยเพราะว่าเรารู้ว่ามารซาตานเนี่ยพยายามที่จะแย่งชิงตัวเราและเราก็อย่าไปฟังมารเราต้องช่วยตัวเองด้วย พระวิญญาณอยู่กับเราขอให้เราตอบสนองให้เป็นเราก็ได้ยินได้ฟังพระคำเชื่อฟังพระเจ้าง่ายๆ ทุกคนมีตัวเก่าทุกคนมีนิสัยที่ไม่ดีทุกคนมีความบาป ทุกคนมารซาตานพยายามที่จะแย่งชิงเราไปนรกกับมัน หรือเอาไปเป็นเครื่องมือของมันเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเข้าหาพระเจ้าคิดถึงพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าเราจึงจะผ่านสถานการณ์ ก็เรียกว่าอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราช คนที่รักพระเจ้าไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่เจอการทดลองกษัตริย์ดาวิดเจอเต็มเต็มพวกเราก็เจอเต็มเต็ม แต่ว่าให้เรามีความเชื่อแล้วก็เข้าหาพระเจ้าอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าแม้ว่าเราจะเดินในหุบเขาเงามัจจุราชเราจะไม่กลัวสิ่งใดเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราแม้ว่าจะถูกโจมตี นะคะ แม้ว่าจะได้ยินข่าวร้ายแม้ว่าเราจะเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้เจออุปสรรคปัญหามากมายแต่ถ้าเราเข้าใกล้พระเจ้าพึ่งพาพระเจ้า เชื่อและวางใจในพระเจ้าตัดสินใจเดินกับพระเจ้าเดี๋ยวข่าวร้ายจะออกเดี๋ยวสิ่งที่ไม่ดีก็จะออกข่าวร้ายข่าวที่เราไม่พึงประสงค์ถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าถ้าเราไม่ใส่ใจไม่สนใจ ฟังคำของมารหรือไม่ฟังสิ่งที่ปัญหากำลังลุมเล้าเราเนี่ยเราฟังพระเจ้าสักอย่าง เราจะผ่านนะเราจะผ่านเราจะไม่ทำผิดพลาดถ้าเราฟังพระคำเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราไปเชื่อฟังมารแล้วก็ทำบาปเราก็จะล้มลงในความบาป เมื่อเราล้มลงในความบาปมารซาตานมันก็จะมีคำกล่าวโทษชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลามันก็จะให้เรามีฟ้องผิดอยู่ตลอดเวลาคนอื่นเขาไม่ได้ไปตำหนิเราเลยเราก็จะตำหนิตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามารซาตานใส่ข้อมูลให้กับเราว่าเราเป็นคนบาปเราเป็นคนไม่ดีเราเป็นคนชั่ว แต่เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์พระเจ้าบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะ เราต้องประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมโดยพระคุณโดยฤทธิเดชโดยการที่เราเนี่ยถ่อมใจเข้ามาพึ่งพาพระเจ้า เราไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนดีเพราะกำลังของเราพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ไม่ใช่มาช่วยคนชอบธรรมนะคะ มาช่วยคนบาปอย่างพวกเราเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกเราเชื่อพระเยซูคริสต์ไถ่บาปเราเราต้องประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรม เราเป็นคนใหม่เรามีชีวิตใหม่แล้ว เราไม่ต้องไปท่องสิ่งที่มารซาตานกล่าวโทษเราหรือตอนที่เราผิดพลาดแล้วก็ทำบาปชีวิตเก่าพระเจ้าลืมเราต้องลืมเราจะไม่ไปตอบสนองสิ่งที่มารซาตานกำลังกล่าวโทษเรามารซาตานมันกล่าวโทษเราใส่ข้อมูลเดิมๆให้กับเราเอาชีวิตเดิมๆชีวิตเก่าของเราเนี่ยมาฟ้องเราอยู่ตลอดเวลาบางทีคนอื่นไม่รู้เรื่องว่าเราไปทำอะไรมาด้วยซ้ำไปแต่มารมันรู้นะกับตัวเรารู้มันก็ฟ้องเราอยู่นั่นแหละมันก็กล่าวโทษเพื่อที่จะให้เราพูดออกมาว่าเราเป็นคนไม่ดีเป็นคนบาปเป็นคนชั่วเป็นคนโอ้สกปรกโสโครกฉันชั่วมากฉันเลวมากนี่คือมารซาตานกำลังกล่าวโทษเราวันนี้เมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เราสารภาพบาปเรากลับใจไหมเราเป็นคนชอบธรรมเรามีชีวิตใหม่เราไม่ได้พูดตามชีวิตเก่าแต่เราพูดตามชีวิตใหม่ที่พระเจ้าให้กับเราเพราะเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเดินตามพระเจ้ามารซาตานมันจะฟ้องผิดมารซาตานมันจะกล่าวโทษกล่าวร้ายเราหรือแม้ว่าเราเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีเราก็จะไม่กล่าวโทษตัวเองเพราะว่าเรามีชีวิตใหม่แล้วนะคะถ้าเราไปกล่าวโทษแต่ว่าเราเป็นคนบาปเป็นคนไม่ดีนะคะมันจะผิดพระคัมภีร์มันไปถูกต้องตามกฎหมายของมารเพราะมารเนี่ยมันเป็นผู้กล่าวโทษว่าเราเป็นคนไม่ดีนะไม่ต้องไปเห็นด้วยกับมารวันนี้พระเยซูมาไถ่เราเราต้องเห็นด้วยกับพระเยซูคริสต์ไม่ต้องไปพูดถึงชีวิตเก่าสิ่งสารพัดเก่าๆให้มันล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่พระคำของพระเจ้าบอกว่าเชื่อด้วยใจรับด้วยปากถ้าเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ไถ่บาปเราเราต้องเป่าประกาศกฎหมายของพระเยซูคริสต์หรือพระคำของพระเจ้าว่าเรามีชีวิตใหม่ชีวิตใหม่อยู่ในพระเยซูคริสต์สิ่งสารพัดเก่าๆต้องล่วงไปตอนนี้ฉันมีชีวิตใหม่แล้วเราต้องไล่มาร ไอ้มารซาตานที่มาทำให้เราฟ้องผิดกล่าวโทษกล่าวร้ายที่อยู่ในใจเราที่เราเคยทำบาปมันก็จะเอาเรื่องความผิดของเรานั่นแหละมาให้เราเนี่ยพูดไม่ดีกับตัวเองคิดลบพูดลบป่าประกาศว่าแต่ตัวเราไม่ดีถ้าพระเยซูคริสต์มาไถ่บาปเรามากำจัดบาปเราได้สำเร็จที่กางเขนนั้นเราควรจะเป่าประกาศสิ่งที่พระเยซูคริสต์ไถ่บาปแทนเราและเราก็มีความเชื่อว่าบาปของเราถูกยกออกไปแล้วที่กางเขนนั้นพระองค์ไม่ได้มาตายฟรีพระองค์มาตายเพื่อที่จะแลกเอาความบาปของเราไปที่นั่นที่กางเขนนั้นความบาปคำสาปชีวิตเก่าของเราไปที่ตรงนั้นแล้วและพระองค์ได้ตายบนไม้กางเขนนั้นและวันที่สามพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายก็พระเยซูไถ่บาปแล้วและเราก็เป็นขึ้นมาจากความตายจากบาปจากกรรมจากเวร เรามีชีวิตใหม่เราเราต้องเชื่อให้ได้ เราต้องเชื่อตามพระวจนะเราต้องเชื่อว่าพระเยซูมาไถ่บาปเรานี่คือพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องบอกว่าเราได้รับการไถ่บาปแล้วเรารอดแล้วเราจะไม่ฟังมารเราจะฟังพระคำเราจะฟังพระเจ้าพูดกับเราเราให้น้ำหนักกับพระวจนะมากกว่าชีวิตใหม่ของเราจะต้องดำเนินไปชีวิตเก่าพระเจ้าลืมพระเจ้าไม่เอาเรื่องเราเราก็ไม่ควรจะเอาเรื่องตัวเองและพระเจ้าให้เราอภัยให้กับตัวเองแล้วก็อภัยให้กับคนอื่นพระเจ้าไม่เอาเรื่องเราใครก็เอาเรื่องเราไม่ได้ใครก็เอาผิดกับเราไม่ได้ใครก็ลงโทษเราไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ยกบาปให้กับเราแล้วเราพ้นเวรพ้นกรรมแล้วเราพ้นนรกแล้วเรามีชัยชนะเหนือชีวิตเก่าแล้วเราต้องสดใหม่สดชื่นแม้จะได้ยินข่าวร้ายทุกวี่ทุกวันเราก็ต้องเอาข่าวดีมาโจมตีมันด้วยหักล้างนี่คือวิธีจัดการกับมารจัดการกับข่าวร้ายไม่ดำเนินชีวิตตามความคิดหรือตามสถานการณ์ตามอดีตที่เคยทำมาวันนี้เรามีชีวิตใหม่เราต้องดำเนินชีวิตใหม่กับพระคำนี่คือทางสายใหม่ชีวิตใหม่จะไม่ดำเนินชีวิตตามอดีตอดีตของเราจะชั่วร้ายขนาดไหนพระเจ้าเนี่ยมีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจจัดการกับความบาปทุกชนิดแม้นบาปของเจ้าจะแดงเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวดังหิมะ ฮาเลลูยาขอให้เราที่จะสารภาพบาปแล้วก็กลับใจใหม่นะคะเพราะฉะนั้นมารซาตานพยายามที่จะฟ้องผิดกล่าวโทษกล่าวร้ายให้เราเนี่ยกล่าวโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่ไปไหนนะคะเราจะย่ำอยู่ที่เดิมผีตัวเดิมมันก็มากล่าวโทษกล่าวร้ายว่าเราเป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่ดีวันนี้เรามีชีวิตใหม่แล้ว เราต้องดำเนินชีวิตตามชีวิตใหม่ตามพระคำตามที่พระเยซูได้ทรงตรัสกับเราพระเยซูเป็นทางนั้นเป็นความจริงไม่มีใครไปถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางพระเยซูคริสต์สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับพระเจ้าด้วยการที่เราเนี่ยให้พระองค์เยียวยารักษาอารมณ์บาดแผลที่เคยทำมาตั้งแต่อดีตพระโลหิตของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจล้างชำระอารมณ์ที่บาดเจ็บความขมขื่นให้เราถอดถอนออก นะคะถ้าเราดำเนินชีวิตตามอารมณ์เราจะไม่สมดุลเพราะว่าอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงเราต้องดำเนินชีวิตตามความจริงก็คือตามพระวจนะ ถ้าเราดำเนินชีวิตตามอารมณ์เราจะไม่สมดุลเราจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงถ้าเราเจอสถานการณ์ดีก็ดีไปถ้าวันไหนเจอสถานการณ์ไม่ดีเราก็จะรู้สึกไม่ดีเลย จะเต็มไปด้วยความกลัวจะเต็มไปด้วยความระทมทุกข์ดังนั้นกษัตริย์ดาวิดจึงสร้างป้อมใหม่ก็คือเราจะไม่เอาป้อมความคิดเหตุผลจอมปลอมของเราให้ทิ้งไปมารซาตานมันจะมาแทรกเราจะต้องสร้างป้อมใหม่ก็คืออธิษฐานอ่านพระคำตามสดุดีบทที่สามสิบสี่ไปอ่านไปท่องดูว่ากษัตริย์ดาวิดเนี่ยเขามีถ้อยคำเมื่อเขาเจอการทดสอบทดลองเมื่อเขานเผชิญกับปัญหาเขาใช้พระวจนะเขาเลือกที่จะเชื่อฟังอธิษฐานและประกาศหักล้างปัญหา แล้วก็เดินตามพระคำของพระเจ้าเราต้องเข้มแข็งถ้าเราไม่เข้มแข็งในเวลาที่ยากลำบากไม่มีใครช่วยเราได้ เราต้องมีพระคำเข้าไปในชีวิตเราต้องอธิษฐานปกป้องตัวเองแล้วก็เผชิญกับปัญหาให้ได้ ไม่ต้องกลัวเราจะไม่ตายเราต้องเป็นคนที่เข้มแข็งในพระเจ้า เราจะไม่ให้มารซาตานมาฟ้องผิดเราจะไม่อ่อนแอ นี่คือแนวทางของคนที่เข้มแข็งเขาจะไม่ให้ความคิดของเขาอ่อนแอไม่ให้ใจของตัวเองอ่อนแอและเขาจะปลุกวิญญาณหัวใจความคิดของเขาไปในทิศทางที่เข้มแข็งคือพึ่งพระเจ้ามันขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเราตอบสนองพระคำตอบสนองทางของพระเจ้าเราก็จะเข้มแข็งขึ้นเราจะมีแนวความคิดที่เข้มแข็งเมื่อเราพึ่งพระเจ้าเข้มแข็งแน่นอนพระเจ้าจึงสั่งให้เราจงเข้มแข็งนะอย่าอ่อนแอเพราะว่าทุกคนทำได้พระเจ้าจึงสั่งทุกคนมีความสามารถที่จะเข้มแข็งได้ ทุกคนแม้ว่าเราจะเคยอ่อนแอขนาดไหนแต่ถ้าเราเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าทุกคนจะผ่านสถานการณ์ที่น่ากลัวเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะเป็นไทยเราต้องไม่เห็นด้วยกับความอ่อนแอเราต้องประกาศว่าเราเป็นไทย เรามีชัยเหลือล้นโดยพระเยซูคริสต์ในโรมบทที่แปดข้อสามสิบเจ็ดทุกสถานการณ์เรามีชัยเหลือล้น เมื่อเราประกาศด้วยความเชื่อ สถานการณ์อารมณ์ของเรายังไม่ปกติขึ้นขึ้นลงลงนั่นนะเราต้องเห็นด้วยกับพระวจนะประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อแล้วก็นะสั่งให้มารซาตานหรือการงานเนื้อหนังชีวิตเก่านะอารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์โกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นหรือว่านิสัยเก่าๆออกไป นี่คือการที่เราประกาศชัยชนะ เราต้องเข้มแข็งในการที่จะจัดการกับความกลัวกับความบาปกับมารกับเนื้อหนังให้ได้เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเราทำได้ถ้าเราฟังพระเจ้าเราจะเข้มแข็งในพระเจ้าเราอธิษฐานขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ปกคลุมชีวิตของเราทันที อย่าลืมนะคะว่าตัวเก่าของเราก็มีธรรมชาติตัวเก่ามันยังอยากทำงานกับเรามันยังอยากมายุ่งกับเรามันพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตของเราทำให้เราหลงหายหลงผิดทำให้เราไปต่อไม่ได้เราอย่ายอมแพ้นะคะจงเข้มแข็งจงเข้มแข็ง นะอย่ายอมไปกับผีอย่ายอมไปนรกกับผีต้องต่อสู้เพราะว่าทางของพระเจ้าเป็นทางชอบธรรมทางของพระเจ้าเป็นทางสายใหม่ที่ดียอดเยี่ยมอย่าไปหลงเชื่อมารหัวแข็งกับมาร ต่อสู้ไม่ฟังมารแต่เราอย่ามาหัวแข็งกับพระเจ้าให้เราเชื่อฟังพระเจ้าง่ายๆเพื่อเราจะเข้มแข็งในพระเจ้าประมาณซาตานเนี่ยมันจะเข้ามาในชีวิตเก่ามันจะมาชีวิตเก่าก็คือการงานเนื้อหนังการที่เราไม่ได้อยู่ในพระคำของพระเจ้าไม่ได้เชื่อฟัง มารซาตานมันไม่ต้องการเสียอาณาจักรนะคะ มันยังต้องการเราไปเป็นพรรคพวกมันอยู่มันจะมาทางไหนมาผ่านชีวิตเก่านี่แหละธรรมชาติเก่าธรรมชาติเนื้อหนังของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงไม่ให้เราดำเนินชีวิตตามอารมณ์ตามเนื้อหนังตามสถานการณ์แต่จงตามพระวจนะแล้วความกลัวจะออกไป และปัญหาก็จะออกไปคำสาปจะออกไปผีก็จะออกไป ฮาเลลูยาสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้านี่คือสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบคือจัดการกับตัวเก่า ในหนังสือเอเฟซัสได้พูดเรื่องนี้วิธีจัดการกับมาร มารมันไม่ได้สอนให้เราที่จะเป็นคนดีทำสิ่งที่ถูกต้องแต่มันจะสอนให้เราทำผิดมันจะเข้ามาทางเนื้อหนังมันจะเข้ามาในสิ่งเก่าชีวิตเก่าอดีตเก่าๆมาโจมตีเรานะคะ ทำให้เราเนี่ยไปต่อกับพระเจ้าไม่ได้เป้าหมายของมารก็คือขัดขวางไม่ให้คริสเตียนรักพระเจ้าอธิษฐานอ่านพระคำไปต่อในการดำเนินชีวิตใหม่ไม่ได้มารบังคับให้ผู้คนฟังมันวันนี้ถ้าเราไม่ฟังเนื้อหนังไม่ฟังตัวเก่าของเราเราตัดสินใจแล้วว่าจะตามพระเยซูคริสต์เราต้องกำจัดมาร วิธีกำจัดมารก็คือนั่นแหละเอเฟซัสบทที่สี่ไปอ่านไม่ทำบาปอย่ามุสาอย่าโกรธอย่าให้โอกาสมารอย่าขโมย แต่จงใช้มือทำสิ่งที่ดีงาม ตามพระดำรัสของพระเจ้านะคะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปคนเรามันมีความโกรธถ้าไม่เนื้อหนังมันก็พยายามที่จะให้เราโกรธแต่ก็ให้เราฟังพระวจนะพระเจ้าบอกว่าเราจะไม่ทำบาปก็ก็มีบ้างอารมณ์โกรธแต่ว่าเราจะตัดสินใจฟังพระเจ้าต่อไปเราจะไม่ฟังมันเราจะไม่ประชดอย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของเจ้าอย่าทำให้พระวิญญาณเสียพระทัยอย่าไปทำบาปอย่าไปประชดอย่าไปดำเนินชีวิตตามชีวิตเก่าตามเนื้อหนังอย่าหันหลังให้พระเจ้าอย่าทิ้งพระเจ้าอย่าถอดถอนใจของเราออกจากทางของพระเจ้าเพราะว่าทางของพระเจ้าเป็นทางที่ดียอดเยี่ยมเราจะไม่ฟังมาร เพราะฉะนั้นมารซาตานมันจึงทำให้เราโกรธเพื่อเราจะ ไปหามารเลือกมันเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป เอาความขมขื่นเอาความฉุนเฉียวความโกรธการทุ่มเถียงกันการพูดจาที่มีคำหยาบคายการใส่ร้ายการนินทานะทุกอย่างออกไปจากชีวิตของเราเอเฟซัสบทที่สี่จะสอนเราเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นกำจัดชีวิตเก่าให้สิ้นซาก นะทุบตีเนื้อหนังเราต้องตัดสินใจทุกวันว่าเราจะต้องเลือกพระเจ้าเราจะต้องกำจัดชีวิตเก่าเราจะต้องปฏิเสธไม่ทำตามมันไม่ทำตามเนื้อหนังไม่ทำตามสิ่งที่มารซาตานนะโกหกหลอกลวงเราเพราะฉะนั้นนะกำจัดชีวิตเก่าให้สิ้นซาก อย่าลืมนะคะชีวิตเก่าชีวิตใหม่มันเป็นเส้นขนาน เนื้อหนังกับชีวิตฝ่ายวิญญาณมันต่อสู้กันทุกวันไม่ว่าเราจะเป็นคริสเตียนเก่าคริสเตียนใหม่คริสเตียนนะมานานแรมปีก็ต้องเจอนะเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าเรายังอาศัยในโลกนี้มันมี โลกเนื้อหนังด้วย แต่ว่าถ้าเราบำรุงฝ่ายวิญญาณของเราดีรักพระเจ้าอธิษฐานอ่านพระคำของพระเจ้าตัดสินใจฟังพระเจ้าฝึกที่จะฟังพระเจ้าง่ายๆเราก็จะกลายเป็นคนที่ชนะเนื้อหนังเพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะแม้ว่าจะเป็นชีวิตเก่าชีวิตใหม่เป็นเส้นขนานกันก็เถอะแต่เราจะเลือกเส้นทางใหม่เราจะต้องเดินคนละเส้นทางในเอเฟซัสบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสามโรมบทที่หกข้อที่หกกาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับคนของพระเจ้าต้องเข้มแข็งต้องดำเนินชีวิตตามพระดำรัสตามพระคำของพระเจ้าสวมสภาพใหม่ เลือกชีวิตใหม่พระเจ้าประทานพระวิญญาณแห่งปัญญาที่เปิดเผยให้กับเราถ้าเราเลือกชีวิตใหม่เราก็จะเห็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมมรดกการจัดเตรียมเพราะพรนานาประการเราจะไม่อยู่ในวิญญาณทุกข์ทรมานแต่เราจะมีเสรีภาพเราจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางเราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงขอให้เราผ่านให้ได้ขอให้เราสอบผ่านขอให้เราชนะการทดสอบทดลองขอให้เราเลือกชีวิตใหม่เราจะกลายเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะเราจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเหลือเรา เราจะมีชีวิตที่เต็มล้นด้วยนะความสดใหม่สดชื่น เราก็จะมีนะกำลังที่เข้มแข็งเราจะเหยียบงูร้ายแมงป่องเราจะมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูนี่คือชีวิตที่เข้มแข็งในพระเจ้าเราจะมีธรรมชาติใหม่ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่พระเจ้าจะให้ชีวิตของเรานั้นนะถ่อมใจต่อพระเจ้าแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าเราจะมีการปลดปล่อยเราจะมีพระพรความบาปหรือชีวิตเก่าจะไหลออกไปอีกนะเส้นทางหนึ่งเมื่อเราเลือกพระเจ้าพระเจ้าจะให้เราพบชีวิตใหม่พระเจ้าจะให้สิ่งที่ยอดเยี่ยมให้กับเราสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าพระองค์จะให้เราพบความอุดมสมบูรณ์แน่นอนเราจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางเราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อวยพรครับ
อวยพร
ครับ
ฮาเลลูยา ชาโลมชาโลม คนพระเจ้าขอบคุณที่ให้อวยพรท่านอัครทูต อวยพรท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ